เอาละค่ะ และกิจกรรมตื้อๆที่สำคัญมาตื้อกันในวันนี้นะคะ ก็คือ free running นั่นเองค่ะ และตอนนี้จ๋าก็อยู่กับตัวแทนของกลุ่ม
D2R ครับ
D2R ค่ะอ่ะ ก่อนอื่นให้แนะนำตัวเองกันก่อนเลย
ครับชื่อบอมครับผม
ชื่อท็อปครับ
อ่ะเพื่อนๆสงสัยนะคะว่า D2R เนี่ยคืออะไร D2R เนี่ยย่อมาจากอะไร แล้วทำไมถึงใช้ชื่อกลุ่มว่า D2R คะ
D2R ย่อมาจาก Dare to Run ครับ
อืม
กล้าที่จะวิ่ง
ไปตามใจฝันครับ
นี่นะคะอ่ะนี่ถามก่อนว่า free running ทุกคนคงสงสัยว่าคืออะไร มันคืออะไรคะ
ก็คือแบบเป็นกีฬาที่แบบกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางตามสถานที่ต่างๆเนี่ยครับ แล้วก็จะใส่ท่าตีลังกาเข้าไปทำให้มันดูสวยงามขึ้น
อ๋อคือเจออะไรตรงไหนกีดขวางปุ๊บโดดปุ๊บป้าตีลังกาใส่เลย
ครับ อืม ใช่แล้ว
อย่างนี้ อ่ะทีนี้แต่ละคนเล่นกันมากี่ปีนานหรือยังคะ
ของผมสามปีครับ
อืม
ผมห้าปีแล้วครับ
โอ้สามปีกับห้าปีนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะมาเล่นอย่างนี้ได้เนี่ยต้องมีพื้นฐานยิมยิมนาสติกมาก่อนเปล่าเอ่ย
เออจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีพื้นฐานยิมนาสติกมาก่อนนะ ผมฝึกมาจากพื้นฐานเทควันโดมาอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับปรับมาจนกลายเป็น free running ครับก็เลยทำให้ทำได้
อืม อืม
ครับสำหรับผมก็ไม่มีพื้นฐานยิมมาก่อนครับ คือตอนแรกๆเป็นดูคลิปแล้วชอบใจรักเกี่ยวกับพวก stunt พวกหนังแอคชั่นนะครับ ก็เลยมา
อืม
search หาว่าเออพวกพี่อะเขาเล่นกันที่ไหนนะเขาเจอกันที่ไหนอะครับ ก็ค่อยๆมาเจอที่นี่ก็ตอนแรกก็หาไม่เจอแล้วครับพอมาเจอปุ๊บก็เจอพวกที่ stunt ก็ฝึก stunt มาก่อน แล้วก็มาเจอพี่บอมอีกทีหนึ่งก็เลยมาฝึกกับพวกพี่ๆเขาแล้ว
อืมทีนี้กลุ่ม D2R เนี่ย ก่อร่างสร้างตัวมานานหรือยังคะที่จะมาเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย
D2R ประมาณปียังประมาณนั้น
ประมาณปีกว่าๆ
ก็คือรวบรวมสมาชิกที่แบบว่ามีความสามารถพอสมควรมารวมตัวกัน
อืมประมาณปีกว่า อืมโอ้โหปีกว่า
อืม
แล้วตอนนี้สมาชิกในกลุ่มเนี่ยมีกี่คนคะ
สมาชิก D2R ก็มีประมาณ 10 คน แล้วก็มีสมาชิกใหม่เป็นผู้หญิงเพิ่ม
อ่ะ ทีนี้อยากให้บอกเพื่อนๆนิดนึงเกี่ยวกับ free running ว่ามันอันตรายหรืออะไรยังไงบางคนหลายคนเนี่ยไม่กล้าเล่นทำยังไงดี
อันตรายไหม free running อันตรายไหมอันตรายครับ แต่ว่าทุกคนจะรู้ข้อจำกัดของตัวเองโดยการฝึกซ้อม ถ้ายิ่งฝึกซ้อมเยอะๆก็จะรู้ว่าเราทำอะไรได้บ้าง แล้วเขาก็จะทำให้ดีที่สุดอยู่แล้ว มันเป็นธรรมชาติของกลุ่ม stunt หรือว่านัก free running ทุกคน
ทีนี้ใครอยากมาแจมสามารถมาได้เลยใช่
ถ้าสนใจกีฬา free running หรือว่ากลุ่ม stunt ของพวกเราครับ ก็เข้าไปได้ที่ d2r-run.com แล้วก็ thaifreerunning.com ครับผมเป็นพันธมิตรกัน 2 เว็บนี้
อ่านะคะ ตอนนี้เราได้พูดคุยคร่าวๆแล้วกับตัวแทนของกลุ่ม D2R นะคะ แต่เดี๋ยวช่วงหน้าจากคนนี้จะลองเล่น free running ดูไม่รู้ว่าจะดีหรือจะแย่ยังไงนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
Uh. Yeah.